ลูก เพลงลูก
พ่อกลับมาแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ ดูพ่อซื้อขนมมาฝากหนูด้วยนะ เดี๋ยวพ่อวางไว้ตรงนี้ดีกว่า แล้วแม่ล่ะ แม่ไปไหน
ไม่รู้ค่ะ แม่บอกว่าแม่จะออกไปด้านนอก ให้หนูอยู่บ้านคนเดียว
ฮัลโหลคุณ นี่มันเย็นแล้วนะ คุณไม่กลับบ้านเหรอ ทำไมปล่อยลูกนอนคนเดียวอะ
พอดีหนูมีงานด่วนที่ต้องทำอ่ะ หนูเลยออกมาที่บริษัท พี่กลับบ้านแล้วก็ดูแลลูกด้วยนะ หนูวางสายก่อนนะ
เฮ้ย คุณ
พ่อคะ งั้นเราไปหาแม่ เราไปกินข้าวด้วยกันไหมคะ
ได้สิ แม่คงจะทำงานเหนื่อยมากอะเดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์แม่กันเนาะ
ค่ะ
ไปพ่อวางกระเป๋าก่อน ไป ใกล้ถึงแล้วนะ
เดี๋ยวขอเวลาโทรศัพท์สักครู่นะคะ
ได้ครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหล คุณอยู่ไหนทำงานอยู่หรือเปล่า
ฉันก็อยู่ที่ทำงานสิ แล้วคุณจะถามอะไรเยอะแยะเนี่ย ฉันยุ่งอยู่ แล้วก็ไม่ต้องโทรมาอีกนะ
ทำงานเหรอ ทำงานอะไรทำไมต้องควงแขนกันด้วยล่ะ ไม่ควงแขนนี่จะทำงานไม่ได้เลยใช่ไหม
พี่บอส นี่พี่เป็นบ้าอะไรเนี่ย
เป็นบ้าอะไรกันเหรอ ผมถามคุณจริงๆนะ ในใจคุณยังมีผมกับลูกอยู่หรือเปล่า
คุณฟังฉันอธิบายหน่อยนะ
อธิบายเหรอ ตลอดเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาที่คุณกลับบ้านช้าเพราะสิ่งนี้ใช่ไหม ผมผิดเองแหละที่ไว้ใจคุณมากเกินไปอะ แต่ผมไม่สนใจหรอกนะที่คุณไม่สนไม่แคร์ผมอะ แต่ผมรับไม่ได้ที่คุณไม่แคร์ความรู้สึกลูกเลย
ไหนๆเรื่องก็มาถึงขนาดนี้แล้ว งั้นเราก็เลิกกันเถอะ บ้านกับเงินในบัญชี ฉันขอแล้วกันนะ
ได้สิ ผมให้คุณได้หมดเลย ผมขอแค่ลูกคนเดียวพอแล้ว
ตอบเร็วขนาดนี้คงคิดมาแล้วใช่ปะ
ผมไม่มีตังค์ผมก็หาตังค์ใหม่ได้ แต่ผู้หญิงอย่างคุณเนี่ยผมไม่มีซะยังดีกว่า
แล้วพี่อย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน
ผมยอมเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวตลอดชีวิต ดีกว่าลูกของผมมีแม่แย่ๆเหมือนคุณเนี่ย
พ่อคะ พ่อไม่คิดว่าหนูจะเป็นตัวถ่วงของพ่อหรอคะ
ไม่หรอก เพราะว่าลูกคือทุกสิ่งทุกอย่างของพ่อนะ ไป